แต่คนหน้าเหลี่ยมนี่กินดาราเยอะนะจะบอกให้ เท่าที่เลทเท่าที่ผมจำได้นะ พ่อค้าเคยเอาไปให้เนี่ยจัดการให้หัวครั้งละ3 ล้าน นะครับ ครั้งละ3 ล้าน เป็นนิทานนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแต่มีจริงเยอะ จริยธรรมเนี่ยเจ๊งหมดเลยเนี่ยเจ๊งหมดเลยนะฮะ ตรวจสอบจริยธรรม อ๋อไอเรื่องลงแส้บ้างแล้วก็เอาเทียนหยดโอ้ยมีหมดทุกอย่างนะครับ มีครบสูตรนะครับ บางทีก็แบบ หลอกไปลงเรือนะฮะ หลอกไปลงเรือ แล้วก็ให้เสพยานะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ถ้าคนอยู่ในวงการเนี่ย ถ้าคนอยู่ในวงการบันเทิงหรืออยู่วงการดาราหรือวงการนางงามเนี่ยจะรู้เรื่องพวกนี้ดี นะครับ บิ๊กทรงบิ๊กสื่อมวลชนเนี่ยก็ชอบเหมือนกันนะครับผู้ประกาศข่าว รายการดังๆ ก็ชอบเหมือนกัน แต่ปิดเป็นความลับนะครับพวกรายการดังๆ โหนไปโหนมานี่ชอบมากนะครับ อ๋อชายสูงวัยหน้าเหลี่ยมชอบมากดารา ชอบมากๆนะครับ ชอบมากๆนะฮะจ้างไปร้องเพลง น่าจะประมาณคืนละ3 ล้านมั้ง จ้างไปร้องเพลงคืนละ3 ล้านนะครับตัวท็อปๆก็ประมาณคนละ1.5 ล้าน นะครับระดับ อันดับ1อันดับ2อันดับ3เหมา5 ล้านอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ฆ่านะครับอันนี้แก๊งพวกนี้ผมรับรองว่าพวกเนี้ย ไม่ฆ่านะครับเขาไม่ฆ่า <laughs> สูงวัยหน้าเหลี่ยมนี่โอ้โห น่าจะเป็นร้อยคนน่าจะร่วมร้อยเป็นร้อยคนนะฮะเป็นร้อยคนนะครับ ไปถามคนใกล้ชิดก็จะรู้นะครับ แต่การฆ่ากันเนี่ย มันก็ไม่เหมาะสมถ้าเขาไม่ยอมอ่ะ แต่แตงโมก็น่าสงสารนะ น่าสงสาร นะครับ ผมอาจจะเล่านิทานให้ฟังก็ได้อะ บางทีเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องสมมุตินะเรื่องสมมุติแล้วกัน บางทีแตงโมอาจจะแบบ ถูก ใครพาไปให้ใครอีกคนนึงนะครับ เป็นเรื่องสมมุตินะฮะเรื่องสมมุติ นะครับแล้วปรากฏว่ามันแก่นะฮะ ชายคนนั้นรัฐมนตรีคนนั้นมันแก่นะฮะไม่รู้รัฐมนตรีคนไหนนะ มันแก่แตงโมไม่พอใจนะฮะเอารองเท้าฟาดหน้า พอเอารองเท้าฟาดหน้าเนี่ยก็เป็นเรื่องเลยนะฮะเดี๋ยวจะไปแจ้งความเป็นเรื่องเลยนะครับ แจ้งความนี่เป็นเรื่องสมมุตินะครับ เป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องนิทานนะครับอย่าเชื่อผม นะครับ มันก็เลยจำเป็นที่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสั่งปิดมันแบบไม่มั่นใจว่าเขาจะพูดเรื่องของเราหรือเปล่า เพราะถ้าพูดขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องหลุดออกจากตำแหน่งถูกป่ะ มันต้องโดนมาตรฐานจริยธรรมปปช.มันต้องเสื่อมเสียเกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียงอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นไปได้นะครับ ผมบอกว่าเป็นเรื่องสมมุตินะฮะเป็นเรื่องสมมุติแตงโมไหนก็ไม่รู้นะครับแตงโมไหนก็ไม่รู้ ก็มีคนเคยมีคนบอกมาแล้วกันนะฮะแต่ผมบอกชื่อไอ้คนที่บอกข้อมูลมาให้ได้ไม่ได้แล้วกันเป็นคนในวงอะนะฮะมันบอกมาผมก็ไม่เชื่อนะว่าเป็นรัฐมนตรีนะครับผมก็ไม่เชื่อนะ แต่รัฐมนตรีโรคจิตก็เยอะนะ พวกอายุเกิน70อะ โรคจิตก็เยอะนะฮะพวกรัฐมนตรีเกินอายุ70ก็เยอะนะฮะ โรคจิต อ๋ออาจจะเป็นผมไม่ได้บอกว่าเป็นรัฐมนตรีสมัยนี้หรือสมัยไหน คุณก็ไปหากันเองแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวโดนเขาถล่มอีกแล้วใช่ไหม <laughs> เขาลูกจิตเนี่ยโดนถล่ม
เป็นการเล่านิทานนะฮะเป็นการเล่านิทานอย่าเชื่อผมนะครับ อย่าไปเชื่อนะฮะ นักการเมืองดีมีไหม ก็ต้องตอบว่ามีดีแต่มีน้อยนะครับ มีดีแต่มีน้อยนะฮะ <laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องนิทานนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องนิทานอย่าเชื่อพี่เต้เลยนะครับ แต่ใครจะเชื่อก็ช่วยไม่ได้ใครไม่เชื่อก็ช่วยไม่ได้นะครับมันเป็นนิทาน นะครับ <laughs> แต่คนหน้าเหลี่ยมนี่กินดาราเยอะนะจะบอกให้ <laughs> เป็นสิบ เท่าที่เลทเท่าที่ผมจำได้นะ พ่อค้าเคยเอาไปให้เนี่ยจัดการให้หัวครั้งละ3 ล้าน นะครับ
ไหนแล้ววะ
ครั้งละ3 ล้าน
ร้อนเหรอไม่ร้อนนี่นะ
เป็นนิทานนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแต่มีจริงเยอะ
ตัวร้อนเหรอรู้สึกว่าตัวเองตัวร้อนเหรอ ไหน
ใครไม่เคยทำก็ไม่ต้องร้อนตัวนะครับ
ปวดหัวเปล่าวะ ฮะ แต่มันจะอ้วกเหรอ ไม่
เป็นนิทานฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
ดีไหม
เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องข้อมีคนส่งข้อมูลให้ผมนะ
รอก็มาน้อย
อยากให้ผมพูดถึงเรื่องสภาพศพ
หอม
ของน้องแตงโมนะครับ
ลองไหม
ภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์ที่เสียชีวิตไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเรื่องเมื่อกี้ที่ผมพูดเรื่องแตงโมมันคนละแตงโมนี้นะคนละแตงโมกัน แล้วก็ส่วนรัฐมนตรีเนี่ยใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ ไม่ทราบว่ารัฐบาลไหนเพราะว่าประเทศไทยมันมีมาประมาณนายกมาตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย31 คนแล้วไม่รู้กี่ครม.แล้ว
ล้างหน้า
นะครับเป็น 100ครม.แล้วนะครับไปหาเอาเองแล้วกัน
เอายา
ไปหาเอาเองแล้วกัน
นะ ต้องอาบน้ำไม่ได้ล้างหน้าล้างตาล้างขาล้างมือ นะ
มาดูข้อสงสัยในสภาพศพที่มีคน ส่งข้อมูลมาให้ผมนะครับ มีคนส่งข้อมูลมาให้ผมนี่จะชินเทนจะให้กินสตรอเบอรี่ไม่ให้กินแตงโม นะฮะ เอาสภาพศพก่อนให้เรารีวิวก่อน พวกเรารีวิวแล้วก็ หลับตาแล้วนึกถึงสภาพศพของแตงโมตอนที่ขึ้นจากน้ำพร้อมกัน นะครับ เหตุการณ์ตั้งแต่แตงโมตกน้ำก่อน นะครับตั้งแต่แตงโมตกน้ำนะครับ จนถึงพบศพแตงโม แล้วก็ก่อนพบศพแตงโมเนี่ย มีเรืออะไรวิ่งผ่านนะครับ มีเรืออะไรวิ่งผ่านไปดูนะไปดูคลิปเก่ามีเรืออะไรวิ่งผ่านวิ่งมาวิ่งผ่านมาเร็วๆนะครับ ผมก็ไม่รู้เรือใครนะเรือวิ่งผ่านมา แล้วมันเหมือนลากอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันลองไปดูดีๆนะไปดูนะว่าเรือมันลากอะไรมานะครับ เรือมันลากอะไรมานะครับ แล้วเรือเนี้ยมันผูกด้วยเชือกอะไรนะ เขาเรียกว่าเชือกคอกม้านะครับเชือกคอกม้าไปดูดีๆนะฮะมัน ปกติเวลาเรือสปีดโบ๊ทมันวิ่งไปเนี่ย มันก็จะมีเฉพาะไอ้ที่เครื่องตีน้ำเฉยๆถูกปะ มันจะฟูตรงนี้เฉยๆ แต่ถ้ามันไกลๆเนี่ย มันก็เหมือนมีลากอะไรบ้างนะฮะเหมือนลากอะไรมาผมก็ไม่รู้เรืออะไรนะ ไม่รู้เรืออะไร แล้วสังเกตดีๆนะฮะตำรวจเขาบอกว่าแตงโมเนี่ย ตกน้ำ บริเวณ ตรงประมาณท่าเรือพิบูลสงคราม2นะครับ เลยมานิดนึงเยื้องกับประตูระบายน้ำนะครับ ประมาณ 4 ทุ่ม 34 32 34 นาทีนะ34 นาที34 นาทีนะฮะ จะสังเกตว่าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันไหลจาก เหนือลงสู่ใต้ซ้ายมือก็ไปทางออกอ่าวไทย ขวามือมันก็คือย้อนกลับถูกปะ น้ำมันก็จะไหลจากขวาไปซ้าย ถ้าแตงโมตกตอน2 ทุ่ม 4 ทุ่ม 34 นาทีเนี่ย ตก ประมาณเกือบกลางแม่น้ำถูกปะเรือมันวิ่งไปถูกปะ เรือมันวิ่งไปก่อนถึงประตูระบายน้ำ ปกติเนี่ย ศพของมนุษย์เนี่ย มันก็จะลอยมาประมาณสัก24 ชั่วโมงถูกปะปกติการตก แม่น้ำเจ้าพระยามันก็ลึกตั้งแต่5 เมตรถึงประมาณสัก20 เมตรด้วยกัน ปกติคนจมน้ำตาย ปกติคนจมน้ำตายนะฮะ ปกติคนจมน้ำตายเนี่ยถ้าจมมันมีกลางน้ำถ้ากลางน้ำก็20 เมตร มันน้ำก็เข้าไปในปอด ไอ้เข้าไปในปากก่อนจมูกปาก หลอดลมกระเพาะปอดก็จะมีแต่น้ำ ในระยะประมาณไม่เกิน 3-4 เมตรเราก็ตายแล้วนะครับ ในระยะเวลาไม่เกิน 3-4 เมตรเราก็ตายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยศพก็จะตกลงไปในน้ำ ด้านล่างถูกปะ กระแสน้ำมันก็พัดจากเหนือไปใต้เพราะฉะนั้น ในหลักสันนิษฐานเนี่ยแตงโมเนี่ยจะต้องไปนู่นสะพานพระราม 8นู่นจะออกสมุทรสาคร นะครับกว่าจะเขาเรียกว่าอะไรอะกว่าจะขึ้น อืดถูกปะ แต่เหตุไฉน ทำไมแตงโมไปโผล่ตรงเยื้องวัดค้างคาวตรงทางทิศเหนือซึ่งมันสวนทางน้ำ ซึ่งมันสวนทางน้ำนะครับ ซึ่งมันสวนทางน้ำนะให้พวกเราไปดูคลิปเก่าๆนะครับ แล้วสงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมศพแตงโมมันขึ้นสวนทางน้ำมันว่ายน้ำเองได้ด้วยหรือนะฮะ ปกติถ้าตกน้ำในระดับ10 เมตร20 เมตรเนี่ย ไม่น่าจะมีทรายหรือดินนะอยู่ในปอดถูกไหม นะฮะ แล้วสมมุติถ้าตกน้ำตั้งแต่ 4 ทุ่ม 34 นาทีเนี่ยนักประดาน้ำมากันหมดตั้งแต่ตอน 5 ทุ่มแล้วถูกป่ะ แล้วเขาก็ปูพรมหาตั้งแต่บริเวณตก นะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะ เกือบ2 วันนะฮะ ไม่เจอ นะฮะไม่เจอนะเป็นไปได้ไหม ว่าแตงโมไม่ได้อยู่แถวนั้น นะฮะเป็นข้อสันนิษฐานนะฮะ เป็นข้อสันนิษฐานแล้วกันนะฮะว่าแตงโมไม่ได้อยู่แถวนั้น หรือเปล่านะครับ หรือเปล่านะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สงสัยว่าทำไมแตงโมว่ายทวนน้ำได้ด้วย นะครับ อันนั้นคือข้อสงสัยนะฮะ เราไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงคืออะไรแต่เราสงสัย นะครับ โดยปกติเนี่ย ผู้หญิงที่จมน้ำตายเนี่ย ปกติเวลาขึ้นอืดเนี่ย เขาจะกำทรายไหม เขาต้องแบมือถูกป่ะมือต้องบวมถูกป่ะมือต้องบวมมือไม่กำทรายหรอกถูกป่ะกำทรายกำดิน ก็เห็นแซนบอกว่า ก่อนที่แตงโมตกน้ำเนี่ยจับขาแซนถูกป่ะ จับขาแซนแล้วทำไมไม่มี เขาเรียกว่ากำขาแซนแล้วทำไมมีทรายมีดินน่ะอยู่ที่มือ ถูกไหม มันก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยนะ น่าสงสัยเราก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ปกติคนขึ้นอืดเนี่ยมันไม่กำมือหรอกนะฮะมันแบมือนะครับมันแบมือ แล้วถ้าแตงโมจมน้ำเนี่ยนู่นน้ำไปพัดนู่นไปอยู่สะพานพระราม8แล้วนะครับหรือไม่ก็นู่นสะพานพระราม9ถนนตกนู่นนะครับ อันนี้เป็นข้อสงสัยนะฮะเป็นข้อสงสัย นะครับเป็นข้อสงสัย เพราะอันนี้มันศพมันตั้งเกือบ39ชั่วโมงกว่าจะเจอใช่ไหม อยู่ดีๆก็ลอยเหนือน้ำ งงไหม อยู่ดีๆก็ลอยเหนือน้ำนะครับ ผมไม่ทราบว่าใครยังไงนะฮะ ผมไม่ทราบนะครับ ไปดูเอาเองไปดูคลิปเอาเองไปดูคลิปเก่าๆกันเองนะครับเดี๋ยวอาจจะโดนลบหมดก็ได้นะ ฮะ อาจจะโดนลบหมดก็ได้นะครับ วันนี้เห็นพี่ไทยแกบอกว่ามีคนสั่งย้าย ศพจากแตงโมไปพิสูจน์ที่ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไปเป็นพิสูจน์หลักฐานที่ตำรวจก็น่าจะเป็นตำรวจยศพลตำรวจโทพลตำรวจเอกอะมั้ง โทรหาพี่ไทย อ่ะ พี่ไทยแกบอกว่าอะไรรู้ป่ะ พี่ไทยแกบอกว่าตอนจับตัวน้องมาเนี่ยตัวหนักมากนะครับ ตัวหนักมากนะครับคือถ้าปล่อยตัวน้องเนี่ย น้องจะจมน้ำ ถ้าปล่อยตัวน้องน้องจะจมน้ำก็แสดงว่า ศพเนี่ย ยังมีความหนาแน่น มากกว่าความหนาแน่นน้ำ แปลว่าศพ มันยังไม่ได้จมน้ำหรือเปล่า เพราะถ้าศพจมน้ำมาเกือบ2 วันเนี่ย ความหนาแน่นเนี่ยจะเท่ากับความหนาแน่นน้ำแล้ว มันทำให้สามารถลอยมาได้ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยศพเนี่ย อาจจะ เพิ่งจมน้ำหรือเปล่า เพิ่งจมน้ำหรือเปล่านะครับเพราะสภาพศพมันไม่ได้ขึ้นอืดทั้งตัว ถูกป่ะ ขามันยังใสอยู่เลยขาใสอยู่เลยมีแค่แผลด้านขวาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตอนพี่ไทยพา ศพน้องเนี่ยคว่ำที่บอร์ดเราก็ลากด้วยเจ็ตสกีเข้าฝั่ง นะครับพอพลิกขึ้นมาปุ๊บ มีเลือดออกจากปากนะครับมีหนอง ออกนะครับ ซึ่งถ้าจมน้ำมาประมาณ2วันเนี่ยมันน่าจะไม่มีแล้วถูกไหม ถ้าจมน้ำมา2วันมันน่าจะไม่มีแล้วถูกไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไอ้สิ่งที่ออกจากปาก คืออะไรครับ คือผงเศษดำๆหรือเรียกว่าเศษขี้เถ้า นะครับหรือเศษใบไม้ถูกเผาไปแล้ว นะครับเอ๊ะ แล้วคนจมน้ำตาย ระดับ10 เมตรขึ้นไปมันจะไป กินขี้เถ้าตอนไหนวะ มันก็เป็นสิ่งที่น่าสงสัยเนาะ น่าสงสัยซึ่งผมก็สงสัยอ่ะถูกปะเราก็ไม่รู้ใครทำอ่ะ เราก็สงสัย นะฮะเราก็เป็นคนสงสัยก็ขี้สงสัยอ่ะ นะครับ หรือเป็นไปได้หรือไม่นะครับ เป็นไปได้หรือไม่จะมีการต่อสู้กันหรือเปล่า นะฮะ มีการต่อสู้กันหรือเปล่า แล้วถูกจับกดจมน้ำในระยะตื้นๆแล้วเอาหน้าแนบกับพื้นไว้ แต่ตอนถูกกด ก็ต้องต่อสู้ถูกปะก็ต้องเอามือยันพื้น แล้วก็กำทรายเอาไว้แล้วสุดท้าย ก็เอามือไพล่หลังแล้วกดหน้าจมน้ำ หน้าก็ไปแนบพื้น แล้วปากก็ไปกินทรายในระยะตื้นๆถึงมีทรายและดิน อยู่ในหลอดอาหารและกระเพาะอาหารหรือไม่อย่างไร ผมไม่ทราบ ก็ให้ทุกคนช่วยชวนกันคิดนะฮะผมก็ไม่ทราบ นะครับ ส่วนตะปูที่เท้าในพิสูจน์หลักฐานมันเขียนว่าเป็นรอยบากตรงกลางเท้าเฉยๆแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นตะปู นะครับ ในพิสูจน์หลักฐานเขาเขียนไว้นะครับ ก็อยากให้ พี่น้องประชาชนไปดูตอน ที่พบศพแตงโมเนี่ย ว่าลักษณะศพแต่ละจุดเป็นยังไงนะครับ แล้วค่อยมาคุยกันมาค่อยถกเถียงกันนะครับว่าสภาพศพจริงๆ ตอนนั้นเป็นอย่างไร นะครับ ให้ไปดูข้อมูลเก่าๆนะครับ บางทีช่วงว่างๆก็คนละตาสองตานะครับ คนละตาสองตานะครับ ให้ไปสังเกตนะฮะ ผมเป็นคนนอกคดีไม่ค่อยทราบอะไรมากมายนะก็ให้ช่วยกันสังเกตแล้วกันนะครับ ช่วยกันสังเกตนะฮะ แล้วให้สังเกตคลิปเก่าๆทั้งหมดเลยนะฮะ ว่าเฮ้ย ตกลงสปีดโบ๊ทนี่มันมีกี่ลำ นะครับไปดูนะฮะสปีดโบ๊ทมีกี่ลำนะครับ รู้สึกว่ามันมีลำสีไฟสีเขียวกับไฟสีแดงนะ ต้องไปเช็คดูดีๆนะฮะ แล้วให้ไปเช็คดูด้วยว่า GPS เรือเนี่ยเอ๊ะตกลงมันมี2ลำหรือ1ลำ แล้ว GPS ที่อยู่ในสำนวนมันเป็นลำไหน ตอนนั้นคุยกับคุณหมอนะคุณหมอบอกว่าเขาไปตรวจสารคัดหลั่งที่อวัยวะเพศปรากฏว่ามันตรวจไม่ได้มันเน่าแปลว่ามันช้ำนะครับมันก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะครับ ไปดูวันแรกๆอ่ะของการมอบตัวของคนบนเรือเนี่ย ว่าความสูงของแต่ละคนมันเท่ากันไหม ผมก็ไม่มั่นใจว่าตกลงความสูงมันเท่ากันหรือเปล่าให้ไปเช็คดูนะครับ ให้ทุกคนไปเช็คดูนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นไปได้นะคือถามว่าการทดสอบการตกเรือของมิสแกน6คนนะครับมิสแกน5คนแล้วก็อีกคนหนึ่ง เขาอะไรนะเขาเป็นครูสอนว่ายน้ำ เขาตกแบบตกไปแต่ด้านขวากระตกตรงๆเนี่ยก็ไม่โดนใบพัดเรือเพราะว่าความเร็ว8น็อตเนี่ย เท่ากับ1วินาทีวิ่งไปข้างหน้าประมาณ 4.1 เมตรนะครับ ต่อให้เราพอปล่อยจากท้ายเรือไปแล้วเนี่ยเรายังมีแรงเฉื่อยที่มีความเร็วเรือเดิมอยู่ เราก็อาจจะ มีความเร็วเดินหน้าประมาณ2เมตรต่อวินาที ประมาณเขาเรียกว่า1วินาทีเดินไปข้างหน้าได้2เมตรแต่เรือไป4เมตรเราก็อาจจะถอยเขาเรียกว่าอะไรอยู่ท้ายเรือล้าหลังเรือประมาณ2เมตรยังไงก็ไม่โดนใบพัดนะครับ แต่เห็นคุณปอบอกว่า เกาะที่อะไรนะที่เครื่องยนต์10วินาที ผมว่าถ้าเกาะเครื่องยนต์10วินาทีเนี่ย บริเวณที่แตงโมจะโดนใบพัดเรือคือปลายเท้านะครับปลายเท้าข้อเท้าน่าจะขาดนะครับข้อเท้าน่าจะขาดถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นบาดแผลบริเวณขาด้านขวายาว มีวิธีเดียวที่แตงโมจะโดนได้ก็คือ ตกปุ๊บ ไปหลังเครื่องแล้วค่อม ไม่พอเอาขาไปอยู่ตรงช่วงใบพัด นะครับ ขาไปอยู่ช่วงใบพัดแล้ว ขาขวาเนี่ยไปอยู่โดนใบพัดแล้วขาซ้ายต้องฉีกขาออก90องศาเพื่อไม่ให้อีกขาหนึ่งโดนใบพัด ซึ่งเป็นแบบยิมนาสติกอะยิมนาสติกลีลานะครับเนี่ยแบบเนี้ย ตกไปปุ๊บกลางขา ขาข้างหนึ่งโดนใบพัด ขาข้างหนึ่งฉีกออกเพื่อไม่ให้โดนนะฮะ เขาบอกว่าไอ้ตรงเลือดปลาดุกอ๋อเขาบอกว่า เผอิญว่าคนแถวนั้นก็บอกว่ามันเป็นเลือดปลาไม่ใช่เลือดคนผมก็เลยเอาไปตรวจแต่ปรากฏว่ามหาวิทยาลัยที่ภาคใต้ภาครัฐนะครับเขาบอกว่าปริมาณเลือดที่ไปตรวจเนี่ยมันเขาเรียกว่ามีความเข้มข้นน้อยเกินไปจึงไม่สามารถตรวจได้